สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม คลิปนี้แซมพามาชมรถส่งมอบ 1 คันนะครับ ที่โกดังบางนานะครับ เป็นเจ้าคันนี้ครับ เป็น โตโยต้า Camry ปี 2019 นะครับผม นี่นะ เครื่องยนต์คันนี้ 2,000 ซีซีนะครับ คันนี้ เลขไมล์เพียง 76,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม บอกเลยว่าหล่อโคตรๆนะครับผม นี่นะ ขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยครับผม สปาภายในให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะ มาชมความหล่อ รอบๆคันก่อนนะครับ สวยมากๆ นี่นะ นี่ เช็คระบบไฟแสงสว่างให้หมดนะครับผม นี่นะ สวยๆเลยนะครับผม นี่นะ สวยมากนะครับผม ยาง ล้าง ลงแว็กให้เรียบร้อยครับ นี่นะ ไฟเฟยติดให้หมดนะครับ รีเช็คให้หมดนะ ภายในดำสนิทเบาะหนังนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า ดูปีกเบาะนี่ยังตั้งอยู่เลยนะ กุญแจ 2 ดอกครบนะครับ ดูเลขไมล์เพียง 76,811 กิโลเมตรที่ใช้งานไปเท่านั้นเอง พวงมาลัยยังไม่ลอกเลย มัลติฟังก์ชันนะครับผม สวยมากนะ แผงโครงแผงข้างสวยมากนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ หน้าจอมาพร้อมกล้องหลัง นะครับ สวยๆเลย ดูด้านบนก่อนนี่ ดูผ้าหลังคา เอี่ยมเลยนะครับ เอี่ยมเอี่ยมเลี่ยมเลี่ยมนะ นี่ สวย นี่นะ สวยๆ มีม่านบัง ม่านสำหรับผู้โดยสารด้านท้ายด้วยนะ นี่ เครื่องยนต์ 2.0G นะครับ ดูด้านท้ายหน่อย นี่นะ นี่ อันนี้เป็นพรมมาจากโรงงานนะครับผม นี่นะ ดู อุปกรณ์เครื่องมือช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆ รีเช็คให้หมดนะครับ ดูท้ายสวยๆเลย นะครับ นี่ท้ายสวยๆเลย นี่นะครับ สวยเอี่ยมๆนะ นี่ มีตัดหมอกหลังด้วยนะอันนี้ตัดหมอกหลังจะดูด้านหลังขวานะครับผมมีแค่ฝั่งขวาฝั่งเดียวนะฝั่งซ้ายไม่มีนะครับผม มา สวยมากนะครับบอกเลย นี่นะ สวยเลยนะครับผม มาเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องยนต์ให้ชูดูก่อน นะครับลืมให้ดูเลย ดูห้องเครื่องก่อนปิ๊งไหม อึบ ดูก่อนนี่ ดูห้องเครื่อง เลี่ยมจัดนะครับ นี่ สวยมากนะฝาเดิมๆหน้าเดิมๆนะ สวยจริงๆนะครับผมนี่ นี่นะ นี่ ซื้อรถกับแซมรับรองว่า แบบนี้ทุกคันแน่นอนนะภาษีล่ะไม่ต้องห่วง รีเช็คให้เรียบร้อยนี่ไม่ต้องห่วงนะซื้อกับแซมรับรองว่าหล่อปิ๊งแบบนี้ทุกๆคันแน่นอนนะครับผม นี่นะ ใครสนใจหารถมือ2รถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะโทรมานะครับผมที่เบอร์ 0863543692 นะครับผมคลิปนี้ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ